แกงนะครับผมโอ้โหหลายอย่างเลยนะครับร้านนี้
เอ๊ะอะไรมั่ง
อันนี้ไม้เท่าไหร่นะฮะตัวนี้
10 บาท
ไม้ละ10 บาทนะครับ ถ้าเป็นจานแบบนี้เท่าไหร่นะฮะตัวนี้
20ค่ะ
จานละ20 บาทนะครับผม
ซีฟู้ดใหญ่ๆเลย
ครับขอดูหน่อยครับพี่
ได้เลยครับ เชิญเลยครับ สุดยอด
สุดยอดครับ
บอกเลยว่าจัดจ้านครับผม
จัดจ้านเลยนะฮะ
เชิญครับผม
ราคาเริ่มต้นไม้เท่าไหร่ครับพี่
25 บาททุกไม้นะครับ
25 บาททุกไม้เลยนะครับทุกคนโอ้โห
ครับผม
ตัวนี้เราทำกระทะละกี่กล่องครับพี่
สองกล่องครับ
2 กล่องนะฮะ น้ำตาลสดขอดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหเตรียมมาเป็นโอ่งนะใหญ่ๆเลยนะฮะ
ทอดมันปลากาย
ทอดมันปลากายนะครับผมทอดกันแบบใหม่ๆแบบนี้เลยเนาะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บเนาะ
ก๋วยจั๊บหมู
ก๋วยจั๊บหมูนะฮะขายยังไงครับแม่ค้า
ชุดละ50ค่ะ
ชุดละ50 บาทนะครับ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
70
ตัวละ70 บาทนะฮะอันนี้เป็นปลาทูจาก
จากอินโดค่ะ
อินโด
ปลาทูอินโด
สวัสดีครับตลอดถ่ายคลิป YouTube วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดข้างห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะครับเป็นตลาดนัดเย็นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มจะมาตั้งร้านตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะครับตอนนี้ก็ เริ่มทยอยตั้งนะฮะก็น่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปเดินดูบรรยากาศนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอาหาร มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผมที่มาที่นี่นะครับเนี่ยเดินเข้ามานะฮะก็จะเป็นร้าน ทาโกยากินะครับผม มี ร้าน ลูกชิ้นปลานะฮะเยาวราชนะครับผมไม้ละ20 บาทนะครับ ครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับมี ร้านน้ำมีร้านส้มตำนะครับตลาดที่นี่นะครับผมจะมีทุกวันนะฮะตอนเย็นนะครับ ข้างๆกับอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงนะฮะบิ๊กซีนะครับผม นี่ครับ ลูกค้าเยอะมากนะคนเดินเยอะมากนะครับตลาดที่นี่นะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังตั้งร้าน กันยังไม่เสร็จนะครับ
เดี๋ยว
ส่วนมากเลยก็จะเป็นกับข้าวนะฮะที่ทำกันแบบใหม่ๆเลยนะครับทุกคน นะร้านนี้ก็จะเป็น กำลังเตรียมร้านอยู่นะครับแกงเขียวหวานนะครับผมกำลังทำอยู่เลยนะครับ ยำวุ้นเส้นโบราณนะครับดูฮะ สปาเกตตี้นะฮะ กับ เต้าทึงนะฮะใส่แก้วนะครับผม
ได้
แก้วละ25 บาทนะใส่ถุงถุงละ20 บาทแบบนี้นะครับอันนี้ถุงละ20 บาทใช่ไหมครับแม่ครับผม นี่ครับกับข้าวแกงนะครับผมโอ้โหหลายอย่างเลยนะครับร้านนี้
เอ๊ะอะไรมั่ง
ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูแบบยาวๆเลยนะครับ ร้านนี้เป็นร้านไส้อั่วนะฮะยังไม่เสร็จนะยังไม่สุกนะเพิ่งจะมาตั้งร้านนะครับ นี่ครับร้านกับข้าวเขามีเยอะเลยนะครับทุกคน
ครับหนึ่ง 6 เฮด
นี่ฮะ
หนึ่งครับ
น้ำตกคอหมูย่างนะครับชุดละ40 บาทนี่โอ้โหนี่ครับ
86ไฮโซหนึ่ง
กับข้าวนะครับ
ร้อนครับ แล้วก็เอา งาดำ
ร้านนี้เป็นร้านไข่ต้มน้ำปลานะฮะน่าจะเพิ่งมานะครับ
ใช่ครับ แล้วก็งาขาวของ
หมูทอดนะครับผมไก่ทอดนะฮะขีดละ40 บาทไม้ละ10 บาทข้าวเหนียว5 บาทนะครับแบบนี้เลยครับผมน่ากินมากครับ อันนี้ไม้เท่าไหร่นะฮะตัวนี้
10 บาท
ไม้ละ10 บาทนะครับ ถ้าเป็นจานแบบนี้เท่าไหร่นะฮะตัวนี้
20ค่ะ
จานละ20 บาทนะครับผม ร้านนี้นะครับผมโอ้โห เรียงรายสวยงามเลยนะครับผม
นะครับ ครับผม
ปลาหมึกย่างนะฮะไข่หมึกย่างนะพี่เนาะน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ
ครับผม 25 บาททุกอย่าง รสเด็ด
ครับผมนี่ทางน้ำจิ้มเขาโหลใหญ่ๆแบบนี้เลย
เชิญอุดหนุนได้ครับ ครับผมซีฟู้ดใหญ่ๆเลย
ครับขอดูหน่อยครับพี่
ได้เลยครับเชิญเลยครับ สุดยอด
สุดยอดครับ
บอกเลยว่าจัดจ้านครับผม
จัดจ้านเลยนะฮะ
เชิญครับผม
ราคาเริ่มต้นไม้เท่าไหร่ครับพี่
25 บาททุกไม้นะครับ
25 บาททุกไม้เลยนะครับทุกคนโอ้โหตลาดที่นี่เขาจะมีทุกวันนะพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
ประมาณบ่าย 2บ่าย 3พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
มาได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับพี่มาได้เลยนะร้านนี้เป็นร้านหมึกย่างบาย
ขอบคุณครับ
บางปูใช่ไหมครับผมครับ
เชิญครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นอะไรครับพี่
เอ็นแก้วครับเป็นปีกแก้วเอ็นมันเป็นปีก
เอ็นแก้วนะ ครับ
ของปลาหมึกครับ
ปีกของปลาหมึกนะตัวนี้
ครับจะกรึบๆเลยตัวนี้เป็นหนวด
ครับ
ตัวนี้เป็นเอ็นคอตัวนี้จะเป็นคอเปรูตัวนี้เป็นไข่แท้
ครับผม โอ้โหนะครับมาอุดหนุนได้ครับทุกคนนะฮะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับโอ้ ยาวเลยนะฮะน่าจะเป็น100 เมตรเลยนะครับกับข้าวเขามีหลายอย่างนะครับ นี่ครับ ยำปลาหมึกนะชุดละ40 บาทนะครับอันนี้คือเขามาทำกันที่หน้าร้านเลยนะครับทุกคน น้ำตกหมูนะครับผม ร้านนี้เป็นร้านกุ้งอบวุ้นเส้นนะฮะ พรเพนกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเดี๋ยวเขาขายชุดยังไงครับเดี๋ยวผมพาดู เริ่มต้นที่49 บาทนะครับผม นี่ครับ มีผลไม้ด้วยนะฮะตามฤดูกาลเนาะ เงาะแล้วก็ทุเรียนนะน่าจะยังไม่ได้ขึ้นทุเรียนนะครับ ยำปลาดุกฟูครับผมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับผมราคา40 บาทนะฮะนี่ครับถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ อันนี้เขามาทำที่หน้าร้านเลยนะครับทุกคน นี่ครับ เนื้อโคขุนนะฮะไม้ละ10 บาทนะครับ แบบนี้เลยนะครับทุกคน มีหลายอย่างนะมีปีกไก่ตับไก่ตูดไก่เนื้อไก่แล้วก็ข้าวเหนียวห่อละ5 บาทนะครับ
ขายไม่ได้ยอดเขาจะไล่เราออกแล้วเนี่ย
<laughs> ขอบคุณครับผม นี่ครับข้าวผัดปูนะครับร้านนี้นะฮะ กล่องละ40 บาทนะฮะมีข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมู ข้าวผัดแหนมแล้วก็ข้าวผัดกุนเชียงนะครับผมนี่ฮะ
แล้วก็ลงหน้าโรงเรียนเลย
ทุกอย่างกล่องละ40 บาทหมดเลยใช่ไหมครับพี่โอ้โห ทำใหม่ๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ
ผัดสด
ผัดกระทะต่อกระทะเลยนะครับ
ข้าวผัดกุ้งกรอบ 40ค่ะ
ตัวนี้เราทำกระทะละกี่กล่องครับพี่
สองกล่องครับ
สองกล่องนะฮะครับผม ขายที่ไหนบ้างพี่ขายที่นี่ที่เดียวเลยไหม ที่นี่ที่เดียวเลยนะ
กินทำอะไรวะ
เสร็จแล้วเนาะแป๊บเดียวนะครับ
ครับ นี่ช่องอะไรพี่
อันนี้ ครับผม
ช่อง YouTube เหรอ
ครับผมอันนี้คือเราทำแบบ standard ไว้ก่อนใช่ไหมครับถ้าลูกค้าจะเอากุนเชียงเอาหมูแล้วก็
อ๋อมาฮะผัดไปเลย
เอาผัดไปเลย
อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้ง
อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้ง
ครับผมแต่กุ้งนี่ผมผัดไว้ผัดเนยไว้แล้วก็โปะหน้าเฉย
ครับ อ๋อครับถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ผัดรวมกันไปเลยถ้าเป็นลูกค้าสั่งหมูเราก็ใส่หมูให้ไปเลย
รวมเลยฮะ ใช่
อ๋อครับผม
นี่กุ้งเลยคือมันแยกยากไง
ครับ
มันใส่กล่องละ3ตัวอะไรเงี้ย
ครับผม มีผัดใส่เนยก่อนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใส่เนย
กับข้าว
ใส่เนยช่วยนิดหนึ่ง
ครับผม
อันนี้
พี่ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อ เปียครับผม
พี่เปียนะฮะ
ครับ อันนี้จะผัดหมูครับผม
อันนี้เป็นผัดหมูนะครับ
ครับ
ขายถึงกี่โมงครับพี่
ขายถึงประมาณ3 ทุ่มครับ
ประมาณ3 ทุ่มนะ
ครับผม
ครับผม
หมูไม่จะใส่หมูไปกับไข่เลยครับ
อ๋อคือข้าวนี่คือจะเป๊ะทุกกระทะเลยใช่ไหมครับพี่เพราะว่าเราจะใช้ตาชั่งเนาะ
ครับผม ใช่
ครับ ผัดครั้งละ2 กล่องนะครับ
ฮะ
เรียบร้อยเสร็จแป๊บเดียว
ใช่
นี่ครับ
ไม่เกิน3 นาที
นี่เป็นข้าวผัดหมูนะครับทุกคนกล่องละ 40 บาท
ครับผม หมูเนี่ยหมู
ครับร้านนี้ก็เป็นร้านข้าวผัดปูนะครับผมทุกอย่าง40 บาทนะฮะก็มาอุดหนุนได้ครับทุกคนวันนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม ไปครับผมพาไปเดินดูนะฮะเรื่อยๆเลยนะฮะร้านค้าเขาค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ร้านนี้ขายอะไรครับผม
ตาลสดค่ะพี่
น้ำตาลสดขอดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหเตรียมมาเป็นโอ่งนะใหญ่ๆเลยนะฮะ
หยุดเมื่อวานทำไมอ่ะ
นี่ครับ อันนี้เป็น
ทอดมันปลากาย
ทอดมันปลากายนะครับผมทอดกันแบบใหม่ๆแบบนี้เลยเนาะ ครับผม ขายชุดยังไงครับพี่
ขายมีเริ่มต้นชุด30 30 40 50
อ๋อเขามีป้ายราคาบอกนะฮะหน้าร้านเนาะ12 ชิ้น10 30 บาท16 ชิ้น40 บาทแล้วก็20 ชิ้น50 บาทนะครับอันนี้เป็น น้ำจิ้มเนาะครับผมมีอาหารหลากหลายนะครับทุกคนที่ตลาดที่นี่นะครับนี่ครับ ต่อหม้อหนึ่งใช้เวลาทอดนานไหมครับพี่
ก็ประมาณ5 นาที
ประมาณ5 นาทีนะฮะขายที่ไหนบ้างครับพี่
จ้ะ ขายที่นี่ที่เดียวจ้ะ
ขายที่นี่ที่เดียวเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมบ่าย 2บ่าย 3ก็มาแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ โอเคครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะน่ากินนะทำแบบสดใหม่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน หมูเขาเรียกหมูอะไรนะฮะตัวนี้
หมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวนะครับ ขายเป็นขีดใช่ไหมครับขีดเท่าไหร่เอ่ย ขีดละ60 บาทนะครับ นะฮะกำลังจะมาเลยนะฝนเพิ่งตกหยุดไปนะครับเมื่อกี้ ร้านนี้ก็เป็นร้าน ลูกชิ้นหมูนะครับผม พันชนกนะฮะโอ้โห ดูลูกใหญ่มากครับ
นี่ต้องมารีวิวตอนสักประมาณ5 โมงแม่ค้ากำลังเก็บติด
ใช่ไหมครับ
ตอนนี้แม่ค้ายังไม่ตั้งร้านเลย
ครับผมมาไวเลยนะแม่ค้ากำลังจะตั้งร้านเนาะ นี่ร้านนี้ขายอะไรครับยังตั้งร้านไม่เสร็จเลย ครับ นี่ครับ ร้านข้าวยำแหนมครับผมยำปลาดุกฟูนะฮะชุดละ40 บาทนะพิเศษ50 บาทนะครับ ที่แม่ค้าเขายำ ให้ใหม่เลยนะครับ แม่ค้าบอกว่าถ้ามาสัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นลูกค้าจะเยอะฮะแม่ค้าวุ่นเลยนะครับ นะครับ ร้านนี้เป็นร้านกระเพารสเด็ดนะฮะ โอ้โหขอดูหน่อยครับ คือน้ำพริก ครับ ร้านปลาท่องโกนะครับผม สวัสดีครับผมอันนี้เราขายยังไงครับตัวนี้
ค่าตัว10 บาทจ้า
ค่าตัว10 บาทนะครับ ถ้าเป็นน้ำเต้าหู้แล้วฮะ
ใส่เครื่อง10 บาทจ้าไม่ใส่เครื่อง8 บาท
ครับผมใส่เครื่อง10 บาทไม่ใส่เครื่อง7 บาทนะ เครื่องบาแบบล้นๆ จุกๆแน่นๆแบบนี้เลยครับทุกคน ข้าวหลายอย่าง ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยจั๊บเนาะ
ก๋วยจั๊บหมู
ก๋วยจั๊บหมูนะฮะขายยังไงครับแม่ค้า
ชุดละ50ค่ะ
ชุดละ50 บาทนะครับ ขอดูชุดละ50 บาทใช่ไหมครับตัวนี้เลยใช่ไหมครับ ครับผม ร้านนี้เป็นร้าน ยำขนมจีนนะฮะ กำลังตั้งร้านเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น ร้านน้ำนะครับผมน้ำโอเลี้ยงน้ำกระเจี๊ยบ น้ำลำไยนะครับผมแก้วละ20 บาทแก้วใหญ่ แก้วละ25 บาทนะครับ มีน้ำเก๊กฮวยน้ำมะพร้าวนะครับ
บับไหมคะ
มีกระบับ นะฮะเอามีแบบกระบับปลาด้วยนะ ไก่กรอบนะครับผม ทูน่าเนื้อแล้วก็ปูอัดนะครับ ร้านนี้เป็นร้าน ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะครับ ชุดละ20 บาทนะครับ ผมพาเดินดูไวๆเลยนะครับ เป็นร้านกับข้าวนะครับมี กับข้าวหลายอย่างเลยนะครับ ตลาดที่นี่ก็จะอยู่ข้างห้าง Imperial World นะครับผมสุด ห้างเลยนะครับ นะครับเขาขายตอนเย็นนะครับทุกคนมีทุกวันนะครับ ประมาณบ่าย 2บ่าย 3แม่ค้าก็เริ่มมาตั้งร้านแล้วนะฮะ
ช่องไหนครับเนี่ย
ครับผมตลอนถ่ายคลิปครับผม น้ำพริกปลาทูเนาะมีผักเยอะเลยนะครับ
ถ่ายประตูให้หน่อยถ่ายประตูให้หน่อยตัวใหญ่
ปลาทูตัวใหญ่มากครับทุกคนตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
70
ตัวละ70 บาทนะฮะอันนี้เป็นปลาทูจาก
จากอินโดค่ะ
อินโด
ปลาทูอินโดปลาทูไทยก็มี
ปลาทูอินโดนะฮะตัวใหญ่แบบนี้นะครับใครยังไม่เคยเห็นนะครับตัวละ70 บาท อันนี้เป็นปลาทูไทยใช่ไหมครับ
ตัวละ40 บาท
อันนี้ตัวละ40 บาทนะฮะน้ำพริกวันละกี่อย่างครับพ่อค้า
10 อย่าง
วันละ10 อย่างเลยนะฮะถ้าเป็นผักขายยังไงครับผัก
ค่ะ กำละ10ค่ะกำละ10
กำละ10 บาท
ใช่ค่ะอันนี้รวมๆได้
นะ อันนี้รวมๆได้นะครับ
ค่ะ
ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับรวมๆได้เนี่ย
ก็5 บาท 10 บาท
5 บาท 10 บาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้รวมๆเนาะอันนี้ก็จะกำละ10
ค่ะ
บาทนะครับ
ค่ะ มีขายใน ที่ด้วยนะ ในแอปด้วยนะคะ
ในแอปด้วยนะฮะแอปอะไรครับผม
ค่ะ LINE MAN LINE MAN
มีทุกแอปเลยนะฮะมี LINE MAN มี GrabFood มี
foodpanda
Foodpanda Shopee โอ้โหมีหลายอย่างเลยฮะเบอร์โทรร้านเบอร์อะไรครับร้านนี้
Shopee 084 6736062ค่ะ
ครับผมโทรมาสั่งได้เลย
ค่ะ ค่ะโทรเข้าไปดูในเนี้ยใน
นะครับ เอาเข้าไปดูใน
น้ำพริกคุณพรเนี่ย
น้ำพริกคุณพรได้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณครับผม
ค่ะ
ปลาทูน่ากินมากตัวใหญ่ครับ
รายการอะไรนะคะเดี๋ยวเข้าไปดู
ครับผมตลอนถ่ายคลิปครับผม
ตลอนถ่ายคลิปนะคะ
ครับ ฝากด้วยนะครับมาครั้งแรกเลยนะฮะที่สำโรง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> กับข้าวมีเยอะมากครับที่นี่ พ่อค้าแม่ค้าก็น่ารักนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
ปลานึ่งครับ
ปลานึ่งนะฮะน้ำพริกใช่ไหมครับ
ครับผมนะ
ราดน้ำพริกให้เลยนะฮะแล้วก็จะมีใส่ถุงให้ด้วยนะครับ
มีแจ่ว
เป็นน้ำพริกแจ่วนะฮะครับผมอันนี้ห่อหมกนี่ห่อหมกอะไรครับพี่
พริกแจ่ว มีไก่หน่อไม้ไก่หัวปีแล้วก็ปลาดุกครับ
ครับผมไก่หน่อไม้ไก่หัวปีแล้วก็ปลาดุกขาย ห่อเท่าไหร่ครับพี่ตัวเนี้ย
20 บาทครับ
20 บาทนะครับทุกคนห่อใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เห็นกำลังเตรียมร้านอยู่ตัวนี้ก็น่าจะเป็น
ยำครับ
ยำใช่ไหมครับยำตามสั่งเนาะ
ครับผมยำมาม่ายำวุ้นเส้นครับ
ครับผมยำทะเลนะครับ ร้านนี้เป็นร้านหมูย่างนะครับผม ผมมาซื้อแล้วเมื่อกี้นะครับไม้ละ10 บาทข้าวเหนียว ห่อละเท่าไหร่นะครับข้าวเหนียว
ห่อละ10ค่ะ
ห่อละ10 บาทนะครับนี่ฮะก็มีหลายอย่างเลยนะครับ กับข้าวที่นี่นะครับทุกคนเขาจะทำแบบใหม่ๆเลยนะฮะเขาจะมาทำที่ร้านเลยนะครับอย่างร้านนี้ก็กำลัง ตักขึ้นมาเลยนะฮะตัวนี้ วัน นี้นะครับผมฝนเพิ่งตกไปมานะครับเมื่อกี้ ร้านนี้นะครับผมเขาขาย ชานมนะฮะนมสดทรงเครื่องนะครับผม ท็อปปิ้งได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับแม่ค้าได้ทุกอย่างเลยนะครับ แก้วละ25 บาทนะฮะ ร้านนี้แบบเพียวๆเรียวๆเลยนะครับขายข้าวอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ ถุงละ10 บาทกระสอบละ10 บาทนะต้องบอกว่าเป็นกระสอบนะเพราะว่ามันใหญ่ <laughs> มี ข้าวสวยข้าวเหนียวเนาะแล้วก็อันนี้เขาเรียกเป็น ข้าวกล้องนะครับผมใคร สายรักสุขภาพนะครับข้าวกล้องนะครับ นี่ครับ ร้านยำปูม้าครับกุ้งสดนะหมูยอครับผม ปูม้าตัวใหญ่ๆเลยนะครับแบบนี้เลยครับผม นี่นะครับ โอเคครับนี่ผมก็พาเดินมาจนสุดเลยนะครับใครที่อยู่ สำโรงนะครับข้างห้างอิมพีเรียลเวิลด์นะฮะตลาดเย็นนะครับก็มาอุดหนุนได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ก็น่ารักนะครับทุกคนแล้วก็มีกับข้าวหลากหลายอย่างเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับผมตลอนถ่ายคลิปต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ